สัปเหร่อค่ะเป็นหนังที่ใส่ความจริงใจในรูปแบบบ้านๆได้ทัชใจคนดูค่ะ เพิ่มเติมด้วยความบันเทิงนะคะที่หยิบจับวางได้ถูกที่ถูกเวลาค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าสัปเหร่อ
เดียวที่พ่อโตสิให้นี่ก็คืออาชีพสัปเหร่อแล้ววะหำ
เมียพ่ออีใบเขาว่ามันเป็นสัปเหร่อซอยบักเจิดมัน
ดีๆเด้อ
แม่มันนี่ใหญ่กว่างานศพคนอีกว่ะ
ลูกกูจะตกใจที่มึงสับ หรือว่ามึงมีพลาสเตอร์
จัดงานศพเพื่อหยัง ฆ่าคนตายเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วล่ะ
แต่ความฮักนี่มันฆ่าเราไปเรื่อย
ไม่เขา
ก็เป็นหนังดราม่าสยองขวัญเรื่องใหม่ของจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์ค่ะ ที่กระแสรุนแรงฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะกับหนังไทยทำเงินรวดเร็วที่สุดในหลายรอบปีที่ผ่านมา และมีแนวโน้มว่ารายได้เนี่ยจะพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเสียงตอบรับค่ะจากคนดูที่ชื่นชมว่าเป็นหนังไทยที่ปังที่สุดของปีนี้กำกับโดยต้องเตทิติศรีนวลค่ะ ตัวหนังเนี่ยค่ะก็มีความยาว สองชั่วโมง ห้า นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ สัปเหร่อค่ะก็เป็นเรื่องราวของเจิดนะคะ นักศึกษาสายกฎหมายที่กำลังจะจบจากรั้วมหาลัย โดยเจิดตั้งใจที่จะทำงานเป็นทนายความเพื่อดูแลครอบครัวให้สบายขึ้นค่ะ แต่ระหว่างที่เจิดกลับบ้านเกิดไปหาพ่อที่มีอาชีพเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้านนะคะพ่อของเจิดค่ะกลับป่วยแล้วก็อาการทรุดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเจิดจึงต้องแบกรับภาระหน้าที่เป็นสัปเหร่อแทนค่ะ ทั้งที่เป็นคนที่กลัวผีมากๆนะคะ ส่วนเซียงค่ะ ชายหนุ่มที่จมดิ่งกับรักครั้งเก่านะคะ ต้องใจสลายเมื่อทราบข่าวว่าใบข้าวแฟนเก่าค่ะ ได้จากโลกนี้ไปแล้ว เซียงนะคะ จึงไปขอความช่วยเหลือจากพ่อเจิดค่ะ เพื่อให้เซียงเนี่ยได้พบกับใบข้าวอีกครั้งโดยการถอดจิต พ่อของเจิดนะคะ จึงยื่นข้อเสนอให้ว่าเซียงนะคะต้องเป็นสัปเหร่อคู่กับเจิดค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็ทำให้เซียงและเจิดเริ่มเข้าใจและก็เรียนรู้กับการมีชีวิตอยู่ หลังจากที่พวกเขาสูญเสียคนรักค่ะ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ก็ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ โอ้โห ดีสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ ถือว่าหนังนะคะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ มันครบรสนะคะ ทั้งเศร้า ตลก ซาบซึ้ง น่ากลัวค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นการบอกถึงความสำคัญของอาชีพสัปเหร่อว่าจริงๆแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะ ที่มีเกียรติแม้เงินจะน้อยก็ตาม ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าไม่เคยดูไทบ้านภาคไหนมาก่อนเลยค่ะ นี่เป็นเรื่องแรกจริงๆนะคะ ด้วยกระแสความแรงของหนังค่ะ ที่มาแรงแซงโค้งจนฉุดไม่อยู่ บวกกับการบอกปากต่อปากค่ะ ว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันดีค่ะ ซึ่งก็ขอยืนยันเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ว่าหนังเรื่องนี้มันดีจริงๆค่ะ ไปดูเถอะค่ะ สัปเหร่อค่ะเป็นหนังที่นำความเชื่อพิธีกรรมวิถีชีวิตนะคะมาสอดแทรกนำเสนอในมุมที่เข้าใจง่ายค่ะโดยการพูดถึงเรื่องของความตายและการปล่อยวางค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าความรู้สึกเหล่านี้นะคะคนดูเนี่ยจะ relate มันได้ง่ายมากเลยค่ะความน่าสนใจในการเล่าเรื่องนะคะก็คือการแบ่งเส้นเรื่องหลักออกเป็นสองส่วนค่ะเริ่มในฝั่งของเจิดและพ่อค่ะกับการถ่ายทอดเรื่องราวของอาชีพสัปเหร่อค่ะบุคคลสำคัญในการนำดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะจนแอบไปนึกถึงหนังเรื่อง Departure ค่ะอดีตนักดนตรีวงออเคสตรานะคะที่ผันตัวมารับจัดงานศพค่ะโดยไม่ได้สมัครใจทำตั้งแต่แรกแต่สัปเหร่อนะคะเป็นการหยิบนำประเด็นตรงนี้ค่ะมาทำให้มัน surreal ขึ้นนะคะซึ่งเนื้อหาส่วนนี้นะคะเล่าได้น่าติดตามมากๆเลยค่ะด้วยวิธีการเล่าแบบตั้งคำถามค่ะเพื่อเปิดเป็นบทสนทนาอธิบายถึงความเชื่อที่มีมายาวนานค่ะเสมือนการถ่ายทอดจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ให้เข้าใจนะคะถึงนัยยะที่มันแอบแฝงในพิธีกรรมค่ะรวมไปถึงความรักระหว่างพ่อกับลูกค่ะที่ชวนให้เราเนี่ยน้ำตาแตกในช่วงท้ายๆเรียกได้ว่าบทสนทนาของสองพ่อลูกนะคะล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายของการใช้ชีวิตได้ดีค่ะส่วนเส้นเรื่องของเซียงนะคะใจหลักของเรื่องราวช่วงนี้นะคะก็คือการไม่รู้จักปล่อยวางของตัวละครที่ต้องสูญเสียคนรักไปนะคะซึ่งไอ้ความรู้สึกตรงนี้นะคะแน่นอนค่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะตัวหนังนะคะก็ขยี้ตรงนี้ออกมาได้ถึงอารมณ์ค่ะโดยเฉพาะการอยากเจอผีของเซียงนะคะจนไปพบกับวิธีสุดแปลกอย่างการถอดจิตค่ะที่สามารถไปติดต่อสื่อสารโลกหลังความตายได้ซึ่งส่วนตัวนะคะรู้สึกชื่นชอบในการสร้างสรรค์ออกแบบภพภูมิแต่ละชั้นค่ะอย่างซีนเก้าอี้สีแดงนะคะที่ลอยอยู่กลางอากาศนะคะท่ามกลางคนที่ใส่ชุดสีขาวเดินไปเดินมานะคะก็ถือว่าเป็นการหยิบข้าวของบ้านๆเนี่ยค่ะมาดีไซน์ให้แปลกตาขึ้นรวมไปถึงการจัดแสงค่ะปรับสีภาพแบบฟุ้งๆยิ่งทำให้งานภาพในช่วงนั้นออกมาดีมากๆค่ะแต่ขอติอยู่จุดนึงค่ะจุดเล็กๆเลยนะคะก็คือในเรื่องของวิธีการถอดจิตค่ะมันดูง่ายดายไปหน่อยนะคะไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนแบบใครก็สามารถที่จะทำได้อะค่ะส่วนฉากผีที่ใส่เข้ามานะคะก็เน้นไปทางตลกมากกว่าน่ากลัวค่ะซึ่งคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นความตั้งใจของผู้กำกับค่ะสีสันของบรรดาตัวละครค่ะที่ขยันผลัดเปลี่ยนกันมาเสิร์ฟความฮากลายเป็นอีกหนึ่งส่วนผสมนะคะที่ทำให้หนังเรื่องนี้เข้าไปอยู่ในใจใครหลายคนค่ะทั้งจ่าหลอดนะคะเซียนหลังนะคะจำไม่ได้ว่าในหนังชื่ออะไรนะคะพระป่องนะคะส่วนคนนี้ค่ะโคตรฮาเลยนะคะน่าจะเป็นพ่อของพระป่องนะคะโดยเฉพาะซีนขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะคะบอกเลยนะว่าซีนเนี้ยฮาหนักมากค่ะ เรียกได้ว่าความธรรมชาติในการแสดงอะค่ะมันสื่อสารออกมาทำให้เราเนี่ยรู้สึกขำตั้งแต่บทพูดนะคะคำอุทานแต่ละคำค่ะที่ฟังทีไรเนี่ยก็ขำกลิ้งทุกทีนะคะจังหวะปล่อยมุกค่ะก็กลายเป็นความบันเทิงที่ถูกจริตเราไปแบบเต็มๆเลยค่ะส่วนนักแสดง เอ็ม วี พี ของหนังเรื่องนี้นะคะก็คงต้องยกให้กับเซียงค่ะโอ้โหพี่แกแสดงได้ถึงจริงๆนะคะไม่ว่าจะออกมุกตลกก็ได้ค่ะโศกเศร้าเสียใจแบบสุดๆแกก็เอาอยู่ค่ะถือว่าเป็นตัวละครที่ต้องสวิงอารมณ์อยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งเขาก็ทำได้ถึงทุกจุดจริงๆค่ะอีกหนึ่งคนนะคะที่รู้สึกประทับใจเหมือนกันค่ะก็คืออัจฉริยะศรีทาค่ะเล่นเป็นพ่อศักดิ์นะคะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงค่ะที่รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติในการแสดงนะคะโดยเฉพาะการใช้สีหน้าแววตาค่ะที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะแต่คนดูก็สามารถที่จะรับรู้ได้ไม่ยากรวมๆแล้วนะคะสัปเหร่อค่ะเป็นหนังที่ใส่ความจริงใจในรูปแบบบ้านๆได้ทัชใจคนดูค่ะเพิ่มเติมด้วยความบันเทิงนะคะที่หยิบจับวางได้ถูกที่ถูกเวลาค่ะการตัดต่อดีค่ะนักแสดงมี airtime ให้ฉายแสงกันแทบทุกคนนะคะประเด็นหลักของหนังสื่อสารออกมาได้ดีค่ะทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยเฉพาะเรื่องของความตายค่ะที่สามารถเจาะลึกลงไปได้อย่างน่าทึ่งนะคะมันทั้งอบอุ่นแล้วก็สวยงามในแบบของมันค่ะสำหรับสัปเหร่อนะคะก็ขอให้คะแนนไว้ที่ ให้ไว้ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะหยิบนำความตายมาเล่าได้สร้างสรรค์สีสันตัวละครสร้างความบันเทิงได้สุดเหวี่ยงสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปดูก็ยังมีฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะคะแล้วก็สำหรับใครไปดูมาแล้วคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้หน่อยนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบกันยังไงบ้างแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูคลิปเราฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะทั้งในทาง YouTube และก็ Facebook ค่ะเราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ